อะไรนะ สายฟ้าระดับสูงเหรอ เหยี่ยวปีกดำวงแหวนเรืองรอง โดน ทะลวงไปในทันทีเลย นี่มันผู้ใช้สายฟ้าระดับสูงหรือเปล่า จากระยะทางดูเหมือนคนที่ร่ายจะอยู่ในแคมป์นะ สงสัยเหมือนกันว่าจะเป็นรุ่นพี่ หรือ อาจารย์คนไหนกันแน่นะ แค่ลองทดสอบดูครั้งแรกรู้เลยว่าพลังนี้สุดยอดจริงๆ skill ต่อสู้ระดับ S เทคนิคสายฟ้าสวรรค์เหนือขั้นสุดไปเลยล่ะ
อยากจะพา
ค่านกอินทรีวงแหวนดำระดับกลางระดับ 3 แต้มความสามารถบวก 34 เทคนิคสายฟ้าสวรรค์โหดกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย มันเล่นงานสัตว์ดุร้ายหายวับไปเลย ที่สำคัญกว่านั้นคือมันยิงได้ไกลเกือบ1 กิโลเมตรเลยนะเนี่ย โอ้ คนนี้คือปีหนึ่งชื่อดังซูจิงหมิงเหรอ น่าสนใจดีนี่ วันต่อมา พี่หมิง พี่จะออกไปข้างนอกตั้งแต่เช้าเลยเหรอ ก็นะ การแข่งขันของปีหนึ่งจะเริ่มในอีกไม่กี่วัน ไปห้องเรียนทักษะสู้กันอีกสักรอบก่อนดีกว่า เพิ่งกลับมาจากโซนป่าแท้ๆ ยังขยันอยู่เลย ไม่น่าเชื่อ ไม่มีทางอ่ะ กินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปฝึกเหมือนกันดีกว่า นี่ นักเรียนซู ดีเลย นายกลับมาจากเขตอันตรายแบบปลอดภัยแล้วสินะ นักเรียนซอง ชุดของคุณเนี่ยจะตั้งใจใส่ออกงานจริงๆงั้นเหรอ ซูจำได้ไหมว่าตัวเองสัญญาจะมาสู้กับฉันน่ะ สู้งั้นเหรอ เธอมั่นใจแล้วเหรอว่าจะมาสู้กับฉัน อะไรนะ ฉันก็เป็นแชมป์ประจำจังหวัดเสฉวนเหมือนกันนะ อย่ามาดูถูกฉันเด็ดขาด ได้ได้เข้าใจแล้ว เดี๋ยวค่อยหาจังหวะมาฝึกต่อสู้กันนะ ทำไมอ่ะ เรา จะแข่งกันตอนนี้เลยนะ แค่ขึ้นไปห้องฝึกซ้อมขั้น2ของหอพักนายน่ะ อารมณ์เด็ดขาดจริงๆ มาจากมณฑลเสฉวนชัดๆ แต่การต่อสู้กับฉันมันน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเลยเหรอ ไปเร็ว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 รีบหน่อยสิ ฉันสงสัยว่าหน้าซูจิงหมิงจะเป็นยังไงตอนเห็นว่าฉันขึ้นเป็นอันดับ2แล้ว ณที่ห้องฝึกซ้อม เธอพร้อมแล้วใช่ไหม ซูฉันหวังว่านายคงไม่แพ้ฉันหรอกนะ หากเธอไม่ใช้อาวุธ เธอจะไม่สามารถเอาชนะฉันได้นะ อาวุธเหรอ แน่นอนว่าฉันก็มีเหมือนกัน หอกฟางเทียน สาวคนนี้ใช้ของหายากแบบนี้จริงๆ เอาแล้วนะซูเตรียมตัวให้ดี ครั้งนี้ฉันจะทำให้นายแพ้แบบลาบคาบเลยล่ะ ได้เข้ามาเลย พี่บิงชนะแน่นอน ชิวหยุนสู้ๆนะ ระดับ2งั้นเหรอ <laughs> เธอผ่านมันไปได้ ก็เลยไม่แปลกใจเลยที่เธอมั่นใจขนาดนั้นในการเอาชนะฉัน แต่ฉันก็ไม่ได้อยู่นิ่งเฉยเหมือนกันนะ ระดับ2ขั้นสูงสุดงั้นเหรอ เป็นไปได้ยังไงกัน <laughs> ฉันบอกแล้วว่าชิวหยุนของเธอสู้พี่หมิงของฉันไม่ได้หรอก อะไรนะ ระดับ2ขั้นสูงเหรอ ฉันพยายามจะกดขี่เขาด้วยระดับ แต่กลับโดนกดขี่ซะเอง พวกเราทุกคนเป็นแชมป์จังหวัด และทำไมเขาถึงเลื่อนระดับไวขนาดนี้ล่ะ เอาละ เอาไงต่อดี จะต่อเลยไหม ต่อ แต่ว่าขอเบาๆนะ <laughs> สมกับเป็นแชมป์จังหวัดเฉฉวนจริงๆ มีความยืดหยุ่นและความอดทน ไม่ต้องห่วงแล้ว ฉันจะไม่โจมตีก่อน แต่ให้เธอเข้ามาหาฉันก็พอละ ได้ ซูจิงหมิง นี่ นายจะเสียใจกับเรื่องนี้แน่ โห นี่เป็น skill ประเภทแสงระดับ A รุ่งอรุณแสงเหรอ เหมือนสายฟ้าเลยฮะ เป็น skill ธรรมชาติ ฉันสงสัยว่ามันจะแข็งแกร่งขนาดไหนกันเชียว เย้ย บุกเข้ามาเลยเหรอ นี่เป็นการโจมตีเพิ่มพลังอาวุธใช่ไหม เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลย ใช้ได้เลยนะเนี่ย การใช้พลังธาตุแสงทำให้เกิดเปลวไฟถือว่าเป็นทักษะการต่อสู้ที่ดี แต่พลังมันยังไม่แรงพอนะ สวยงามพี่บิง ฝีมือการต่อสู้ของสิวหยุนคงเอาชนะคนนับไม่ถ้วนในเฉฉวน ไม่คิดเลยว่าพี่บิงจะรับมือได้ง่ายๆแบบนี้ อีกครั้ง ยื้ยไม่ไม่ไม่หอกของเธอช้าไป และก็ยังแรงไม่พอ เธอต้องฝึกให้มากกว่านี้ <sighs> <sighs> เหนื่อยสุดๆ พอแล้วล่ะ เทคนิคหอกยาว การฟันพายุแสงเป็นท่าระดับ A ถ้าใช้คู่กับแสงอรุณ มันสามารถฟันได้เป็นร้อยครั้งใน 2-3 วินาที แต่นายสับ กลับแก้ปัญหานี้ได้โดยไม่ต้องใช้ท่าอะไรเลยงั้นเหรอ ระดับความชำนาญในการใช้หอกแบบนั้นคงไม่ใช่แค่ขั้นสูงแล้วใช่ไหม เธอเดาถูกแล้วล่ะ ฝีมือใช้หอกของฉันระดับปรมาจารย์แล้ว ฝีมือใช้หอกระดับปรมาจารย์เหรอ นี่นายอายุเท่าไหร่น่ะ ฉันเริ่มตอน8 ขวบฝึกหอกยาวทุกวัน 10 ปีแล้วยังไม่ถึงแค่ระดับสูงอยู่เลย นายนี่เก่งจริงๆนะ ความสามารถระดับ S บวกกับพรสวรรค์ฝึกฝนสุดโหด พรสวรรค์ความเข้าใจแบบสุดๆ จะเอาอะไรมาเหนือกว่านี้ได้ ฉันยอมแพ้แล้ว ฉันเอาชนะนายไม่ได้หรอก ต้องการลองทักษะการต่อสู้แบบอื่นบ้างไหมล่ะ ระดับพลังกับพลังจิตของนายสูงกว่าฉัน แต่มีความสามารถระดับ S ด้วย เวทของฉันก็เจาะป้องกันของนายไม่ได้หรอก ขอบคุณซูมากนะที่เป็นคู่ซ้อมของฉันน่ะ วันนี้ฉันเป็นคนจ่ายค่าอาหารกลางวันเอง นายคิดว่าไงล่ะ ฟังดูดีนะ โอเค เจอกันตอนเที่ยงนะ เจเซียแล้วพวกเราไปกันเถอะ น่าเสียดายนะ ดูเหมือนซูยังแข็งแกร่งกว่านิดหน่อยนะ นี่เธอไม่ต้องพูดปลอบใจฉันเลยนะ พี่หมิงเก่งสุดๆไปเลย ตามที่คิดไว้ ในบรรดาแชมป์ประจำจังหวัด พี่หมิงก็คือคนที่แข็งแกร่งที่สุด ไม่เลวเลยนะ พลังของซองซิวหยุนไม่ได้สูงมาก แต่เลเวลเธอขึ้นเร็วมาก ซองซิวหยุนไม่แข็งแกร่งงั้นเหรอ <laughs> มีแต่พี่หมิงละที่พูดแบบนั้นน่ะ เธอไม่ใช่คนธรรมดานะจะบอกไว้ก่อน เป็นนักปราชญ์ระดับแกรนด์มาสเตอร์อันดับ 8 พลังแสงระดับ S ที่คนอื่นขนาดเอาไปเขียนในประวัติศาสตร์เลยนะ และเป็นเหลนสาวของทรงเต๋าหยวนด้วยนะ อะไรนะ บุคคลทรงพลังจากเมื่อ 80 ปีก่อนนั่นงั้นเหรอ ฉันจำได้ว่ามีบทหนังสือที่เล่าเรื่องเกี่ยวกับเขา ในเสฉวน ซองหยวนปรมาจารย์ความสามารถระดับ S เป็นที่รู้จักของทุกคน โดยเฉพาะซองซิวหยุนที่ได้รับการยกย่องเป็นพิเศษ ดังนั้นการเพิ่มเลเวลจึงรวดเร็วอย่างแน่นอน ไม่แปลกใจเลยที่เธอจะทุ่มสุดตัวในงานครั้งนี้ ล่าสุดเพื่อซื้อของและมีแหวนที่สามารถเก็บหอกฟางเถียนยาว 2 เมตรได้อีกด้วย พื้นหลังของเธอดูแข็งแกร่งจริงๆ เอาละ ฉันไปก่อนนะ ฉันต้องไปเรียนรู้เทคนิคการต่อสู้เพิ่มนะ ณที่ห้องฝึกซ้อม สร้างชุดเกราะสายฟ้าใช้พลัง1 ใน 5อยู่ได้นานครึ่งชั่วโมง ไม่เพียงแค่ลดแรงกระแทกได้ 90% มันยังสามารถสวนกลับอัตโนมัติ เหมือนเกราะตอบโต้ ไม่เลวเลย ไม่เลว 4 ชั่วโมงต่อมา ขอดูหน่อยหลังจากใช้แต้มเข้าเกาะคุกสายฟ้า และยังเหลือแต้มความสามารถอีกกี่แต้ม เหลือแต้มความสามารถแค่700กว่าแต้ม จะหาจังหวะไปที่พื้นที่ป่ารอบๆสักหน่อย เพื่อเติมพลังแต้มความสามารถกลับมา ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปต้องเตรียมตัวเต็มที่สำหรับการแข่งขันนักศึกษาใหม่ วันที่ 1 กันยายน วันแข่งนักศึกษาใหม่ อาวุธของเธอไม่เหมือนกับผู้หญิงทั่วไปเลยนะ ยังไม่เคยได้ยินหรอ ยิ่งคนแปลกหน้ามองเร็ว ยิ่งชนะเร็ว เป้าหมายของฉันรอบนี้คือติด 50 อันดับแรกในการแข่งขันนักศึกษาใหม่ล่ะ เป้าหมายของฉันสูงกว่าเซี่ยๆหน่อย ฉันอยากได้ที่สอง แล้วอะไรนะที่สองเหรอ เธอไม่อยากสู้กับฉันอีกเหรอ ฮึยังไงก็แพ้นายอยู่ดี ทำไมชีวิตต้องยากแบบนี้ล่ะ แต่ว่าในบรรดาคนที่ได้อันดับสองมีหลีเฉิงจือแชมป์จังหวัดชิงไห่ด้วย เขาเก่งและแข็งแกร่งมากเลยนะ ฉันอยากเห็นว่าเขาแข็งแกร่งจริงแค่ไหน ดูสิ พวกเราอยู่ที่สนามแข่งแล้วล่ะ ณที่สนามการแข่งขันนักศึกษาใหม่สนามที่3เชวาน เชวาน ฉันไม่ได้คิดว่าเธอจะสนใจในการแข่งขันนักศึกษาใหม่แบบนี้นะ ฉันคิดว่านายไม่ชอบการแข่งขันแบบนี้ซะอีก มีคนหนึ่งที่ฉันสนใจ แล้วเขาเข้าร่วมอยู่นะ เอ๊ะ เฮ้ ใครที่เธอสนใจเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง อยู่ที่ไหนนะผู้ชายเหรอ นี่ใครเหรอ นั่นไงเข้ามาแล้ว โห สนามนี่ใหญ่มากจริงๆอ่ะ โอ้ สุดยอดไปเลยเนี่ย ถึงแม้ว่าโรงเรียนเราจะมีที่ดินมากก็เถอะ แต่พวกเขาก็คงไม่ฟุ่มเฟือยขนาดนั้นหรอกใช่ไหม ครูบอกว่าการแข่งขันของนักศึกษาใหม่ปีหนึ่งจะมีคนสู้กัน100 คน ใช้สนามใหญ่ก็สมเหตุสมผลอยู่ แต่ว่านี่มันจะไม่เยอะเกินไปหน่อยเหรอ ว้าว สุดยอดเลย วู้ฮู้ นักศึกษาใหม่ ขอดูหน่อยว่าฝีมือขนาดไหน การต่อสู้100 คน การแข่งขันของนักศึกษาปีหนึ่ง น่าสนใจจริงๆอ้โห เป็นยังไงกันไหมนะครับสำหรับมังงะเรื่องนี้ก็ต่อให้ตอนที่ 26 แล้วเป็นไงบ้างสนุกกันหรือเปล่าแล้วผมบอกเลยว่าเดือดจริงๆนั่นเองนะฮะก็สำหรับตอนต่อไปผมบอกเลยว่าจะเป็นการแข่งขันแล้วนั่นเองนะ พระเอกเราเหมือนจะสาวก็เยอะจริงๆนะคนแรกกับคนสองใครคิดว่าไงนะผมว่าได้หมดอะ <chuckles> คนแรกก็จะเป็นหัวเทานะหัวเทา แต่ว่า skill เธอระดับ S เหมือนกันนะ แข็งแกร่งมาก back เธอก็ใหญ่เหมือนกันนะครับก็แบบว่าแบบเบิ่มๆเลยใหญ่ๆ <chuckles> คนที่2ก็จะเป็นเหมือนหัวขาวนั่นเองที่เคยไปกับพระเอกในป่านั่นเองนะครับเหมือนว่าเธอจะมาดูด้วยนะแต่ว่าเหมือนว่าเธอจะเป็นปี2หรือเปล่านะ <chuckles> พระเอกเราแม่งโกหกนะ แต่เธอเหมือนจะสืบข้อมูลมาแล้วว่าพระเอกเราเป็นปี1นั่นเองเหมือนว่าเธอจะมาดูด้วยนะก็มารอรับชมในตอนต่อไปเลยครับว่าจะเดือดยังไงสำหรับมังงะเรื่องนี้ใครที่ชอบมังงะเรื่องนี้ใครที่ตามเรื่องนี้อยู่ใครที่ชอบเรื่องนี้มากๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมกันด้วยนะครับใครที่ชอบมากๆอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันด้วยนะครับผมว่าสนุกกันหรือเปล่าผมไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมมาเจอกันในคลิปหน้านะครับว่าจะเป็นมังงะเรื่องอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ